สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาอ่านมังงะเรื่องศึกรบสะท้านสวรรค์ในตอนที่ หกร้อยเก้าสิบแปด นะครับและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย หากว่าเจ้าฆ่าข้าเจ้าไม่มีทางได้รับมรดกของจักรพรรดิเทียนเจิ้นหรอก แต่ข้าคิดว่าหากข้าฆ่าเจ้าไปก็จะไม่มีใครมาแย่งมรดกของจักรพรรดิเทียนเจิ้นกับข้าแล้วหรอมั้ง แต่ในเมื่อเจ้าพูดมาแบบนี้ก็แสดงว่าเจ้ามีข้อมูลลับเกี่ยวกับซากอารยธรรมโบราณแห่งความตายแห่งนี้สินะ มีเรื่องคาดไม่ถึงมากมายในซากอารยธรรมแห่งความตายข้าเชื่อว่าด้วยความรอบคอบของผู้บัญชาการมู่เจ้าคงไม่คิดว่าจะได้รับมรดกของจักรพรรดิเทียนเจิ้นง่ายๆหรอกนะแม้ว่าเราจะสามารถผ่านค่ายกลมาได้แต่ใครจะรับประกันได้ว่าอันตรายที่แท้จริงจะไม่เกิดขึ้นอีกละ แล้วนะจะไม่สามารถได้รับมรดกหลังจากที่ผ่านค่ายกลศึกมาแล้วเพราะตามข้อมูลที่ได้รับมาบางทีนี่อาจจะเป็นสถานที่ที่อันตรายที่สุดในซากอารยธรรมแห่งความตายแห่งนี้อะไรกันอันตรายกว่าค่ายกลจตุเทวะอีกอย่างนั้นเหรอกองทัพจตุเทวะไม่ใช่สิ่งเดียวที่ถูกรัศมีปีศาจลุกรานแม้แต่จักรพรรดิเทียนเจิ้นก็ถูกลุกรานโดยรัศมีชั่วร้ายจากจักรวรรดิปีศาจต่างมิติในมหาสงครามดังนั้นตอนนี้สิ่งที่อันตรายที่สุดก็คือจักรพรรดิเทียนเจิ้นที่ถูกรัศมีปีศาจลุกราน อะไรนะแม้แต่จักรพรรดิเทียนเจิ้นก็ถูกรัศมีปีศาจลุกรานอย่างนั้นเหรอ รัศมีปีศาจต่างมิติอาจจะทำให้ร่างของจักรพรรดิเทียนเจิ้นไม่ถูกทำลายหากการคาดเดาของข้าถูกต้องข้าว่าเขากำลังรอเราอยู่ในจุดที่ลึกที่สุดนี่เจ้ากำลังจะบอกว่าเราผ่านค่ายกลศึกมาเพื่อเข้าสู่ดินแดนมรณะเนี่ยนะแล้วพวกเราจะเข้ามาทำไมกันในเมื่อที่นี่มันอันตรายกว่าที่นั่นอีกในเมื่อข้าเลือกจะเข้ามาก็ย่อมเป็นเพราะมีโอกาสที่จะคว้ามรดกมาได้ย้อนกลับไปในอดีตตอนที่จักรพรรดิเทียนเจิ้นประสบกับการลุกรานของรัศมีปีศาจเขาก็ได้เตรียมการบางอย่างเอาไว้เขาวางค่ายกลศึกเพื่อระงับวิญญาณชั่วร้ายในร่างกายเอาไว้ในส่วนลึกของซากอารยธรรมแห่งความตายดังนั้นจิตวิญญาณชั่วร้ายจึงไม่สามารถใช้งานร่างกายของเขาเพื่อสร้างหายนะได้ตราบที่เราสามารถไปถึงที่นั่นแล้วเปิดใช้ค่ายกลศึกอย่างสมบูรณ์แบบก็จะสามารถปราบปรามวิญญาณชั่วร้ายในร่างกายของเขาแล้วเรียกคืนสติที่หลงเหลืออยู่ของจักรพรรดิเทียนเจิ้นออกมาเมื่อถึงเวลานั้นเราก็จะสามารถได้รับมรดกจากเขาเจ้ารู้ข้อมูลพวกนี้มาจากไหนและเจ้ามีวิธีเปิดค่ายกลศึกนี้ไหม ข้าเคยได้รับตำราโบราณที่ถูกทิ้งไว้โดยจักรพรรดิเทียนเจิ้นวิธีการเปิดค่ายกลศึกบันทึกเอาไว้ในข้อความโบราณดังนั้นข้าจึงเป็นเพียงคนเดียวที่สามารถเปิดใช้งานได้เพราะฉะนั้นหนทางเดียวที่เราจะสามารถได้รับมรดกของจักรพรรดิเทียนเจิ้นก็คือพวกเราต้องร่วมมือกัน ก็ได้เอาตามที่เจ้าพูดก็แล้วกัน แต่ข้าขอบอกไว้ก่อนเลยนะ ถ้าหากข้าเจออะไรที่ตุกติกเกี่ยวกับเจ้าแม้แต่นิดเดียวแล้วก็ข้าฆ่าเจ้าแน่ ไม่ต้องห่วงหรอก เมื่อไม่มีกองทัพผนึกฟ้าการที่คิดจะต่อสู้กับเจ้าก็เหมือนกับการลวนหาที่ตายนั่นแหละ ถ้าอย่างนั้นเราก็มาร่วมมือกันอย่างมีความสุขกันเถอะ งั้นมาเป็นพันธมิตรที่ดีต่อกันกันเถอะ เจ้าต้องเก็บสีหน้าอยู่แบบนี้ตลอดเลยเหรอ ข้าเองก็อยากเห็นเจ้าปล่อยมันไปตามธรรมชาติบ้างนะ โปรดอย่าพูดจาอะไรไร้สาระเลย ว่าแต่ทำไมเจ้าชอบทำหน้าตาให้มันเข้มขึงอยู่ตลอดเวลาอย่างนั้นเหรอ คือว่าเรื่องมันยาวนะ เจ้าที่อยู่ตรงนั้นนะ สนใจมาเล่นกับพวกเราไหม เอ๋ข้าสามารถเล่นกับพวกเจ้าได้ด้วยอย่างนั้นเหรอ แน่นอนเจ้าสามารถเล่นกับพวกเราได้อยู่แล้ว เฮ้ ดูเหมือนว่าพวกเราจะมีอะไรบางอย่างสนุกสนุกทำแล้ว <laughs> ฮ่าฮ่ามาเล่นอะไรที่ตื่นเต้นตื่นเต้นกันดีกว่า ไม่ อย่านะ อย่าแล้วหยุดไม่ได้แล้ว ไม่นะ <laughs> มันน่าตื่นเต้นมากๆเลยใช่ไหมล่ะ เจ้าสนใจที่จะเล่นมันอีกครั้งไหมล่ะ หน่อย เอ๋ให้ตายเถอะ เจ้ากล้ามองเราด้วยสายตาแบบนี้อย่างนั้นเหรอ ทำหน้าตาแบบนี้ดูเหมือนว่าเจ้าจะอยากโดนกระทืบซ้ำสินะ เจ้าพวกขยะพวกนี้ช่างขัดหูขัดตาเสียจริง แม่นางน้อยดูเหมือนว่าเจ้าจะมีความสามารถด้านปรมาจารย์ค่ายกล เจ้าจะยอมรับข้าเป็นอาจารย์ไหม ให้ข้าเป็นศิษย์เหรอ แล้วหลังจากนั้นข้าก็ได้เก็บตัวฝึกฝนกับท่านอาจารย์ เพราะฉะนั้นแล้วคนพิการอย่างข้าจึงทำได้เพียงปกป้องตัวเองด้วยการทำตัวเย็นช้าและทำให้คนอื่นหวาดกลัว ดูเหมือนว่าอดีตของเจ้าก็จะเจ็บปวดไม่น้อยเลย ข้าไม่ได้ต้องการให้เจ้าเห็นใจข้าหรอกนะ ถ้าเป็นไปได้ข้าเองก็อยากจะเป็นเพื่อนกับเจ้านะ อะไรกันผู้บัญชาการมู่ที่เป็นคนกล้าหาญเด็ดขาดและเฉลียวฉลาดกับเป็นคนโง่เรื่องผู้หญิงอย่างนั้นเหรอ เอ๊ะ ถึงแล้วแล้ว
ถึง
หลังจากผ่านไปหลายหมื่นปี ในที่สุดก็มีคนมา จักรพรรดิเทียนเจิ้นอย่างนั้นเหรอ?
จักรพรรดิเทียนเจิ้นอย่างนั้นเหรอ